ไปแล้วนู่นสวัสดีครับแล้ว
ตรงไหน
นู่นตัวแรกสวัสดีครับนู่นมาแล้วฮิปโปฮิปโปฮิปโป นี่ไงฮิปโป
โอ้ เลย จับมากันนะ
ไปดูฮิปโปไปดูใช่ไหม เขากินอะไรดูดิโอ้โห ตัวเป็นๆเลยครับ
แบนเลย
เขากำลังกินอะไรเนี่ย มาไหนเอ่ยมาที่ไหนเนี่ย
มาที่สวนสัตว์
ซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
เลย ตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละพ่อ ไหนสัตว์ไม่ชัดเลยพ่อ ใส่ตรงไหนอะ
ไม่มีอะไรเลยมีแต่วัวอะไรตัว
ไหน
นั่นไงเจอวัวป่าแล้ว นั่น นี่ตัวอะไรครับ
ไหน
นี่คือตัวอะไร
นี่ไง เห็นไหมมีสัตว์ ว้า
นี่คือตัวอะไร
ไหน
ตัวอะไรครับ
กระทิง
วัวแดง
วัวแดง
มันคือวัวแดง
แล้วข้างล่างมันคือวัวแดงเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่อันนี้คือวัวแดงเห็นไหม
แล้ว แล้วข้างหน้าคือวัวอะไรอ่ะ
นั่นก็วัวแดง ครับ เหมือนวัวบ้านเราไหม
เหมือน
เหมือนไหม โอเค
ไปดูกันต่อครับข้างหน้า
ไปครับ
เหรอ
อ้าวแล้วทางนี้คืออะไรขอดูหน่อย
ฮิป
กระทิงนี่คือตัวกระทิง
ทิง กับตัวกระทิง
ขอไปดูใกล้ๆครับ
ใกล้ๆครับ นี่นี่กระทิงครับ
อือหือ
นี่ หืมกระทิง
ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่มาก โห ตัวใหญ่มากเลย
ดูครับตัวใหญ่หนึ่งตัว
หนึ่งตัว
อยากไปดูไหม
จับไปดู
นี่ครับกระทิงตัวเป็นๆเลย
หรอ ถ้าเราเข้าใกล้ล่ะ
เนี่ยเขาบอกว่าห้ามเข้าไป มาดูทางนี้มาฝั่งนี้นาย
ไม่ได้ก็
อ่ามายืนดูดิกระทิงตัวใหญ่ไหม ใหญ่กว่าออกัสไหม
เอออากาศ จอย เขาเป็นตัวใหญ่มากเลย
ตัวใหญ่มากเลย
ใช่
กล้าไปหาเขาไหมเนี่ยกระทิงใหญ่ เฮ้ยเขามองหน้าแล้ว เขามองหน้าแล้ว เอาไง
ตายแหละ เป็นไป
ตัวใหญ่มากครับตัวนี้เป็นกระทิง ไปกันต่อเลย go go go
ก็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  ลงไปก่อนอ๋อ
จ๊ะเอ๋ สวัสดี
นี่
สวัสดี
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 มาถึงพิพิธภัณฑ์ช้าง โชว์ช้าง ตอนนี้ช้างกำลัง นี่ช้างกำลังอาบน้ำโชว์
นี่
เขาทำอะไรเขาอาบน้ำเหรอ
จะ ตามกิน อะไรขึ้นอ่ะ อะไรขึ้นตรงกลาง
ขึ้นไม่ได้
จะขึ้นตรงนี้
มันมาแล้วช้างมันมาแล้ว มันมาแล้ว หุย หุยช้างดำน้ำ
ฉันทำ
โอ้ไกลมาก ไกลมาก
ทำทำ
ก้านกล้วย
ทำด้วย ใช่
เขาเล่นน้ำแบบสนุกมากเลย
ถ้าไม่ใช่ทำด้วยแต่จำตั้งสีฟ้า
ก้านกล้วยสีฟ้าอ๋อเขามากินกล้วย
ทำไมเราไม่ให้อาหารกล้วยล่ะ กลัวมันกัดใช่ไหม
อืมดูครับ เจ้าหน้าที่กำลังให้กล้วยกินอืม อร่อยมาก
อืม นอนกินเลย
อะไรนะ
นอนกินเลย
นอนกินเลย
ใช่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ยเว้ย ใช่ ตั้งจมน้ำ
มาแล้ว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  สวัสดีครับกันสวัสดีครับ
ฮะ
สวัสดีครับ ไปแล้วดำน้ำ
ไปเลย
นู่นดำน้ำหายไปแล้ว
หาแล้ว แล้ว ว้าว มาแล้ว
นู่นดำน้ำอีกแล้ว
ว้าวกันน่ะอะไรก็อยากลงใกล้ๆฝั่งนู้น
ตรงไหนนะ
ตรงนั้น
ไปไปไป ไปเลย อืมตัวใหญ่มาก
แล้วก็จะไปดูงานนะ
มาดูช้างกันเลย เสียงช้างเสียงช้างสวัสดีไง ช้างสวัสดีครับ
เอาไว้ใส่กวาง
ยืน
ช้างตรงนี้
อะไรนะ
เป็นเรื่องของจริง เอาแล้วเรือตรงนั้นอ่ะ
ก็ช้างโอ้นั่นไง มีงาช้างยาวๆด้วยเห็นไหม สวัสดีครับ
เอาแล้วไปไปตรงงาช้างยาวๆอ่ะ
มันมาแล้วนะ โบกมือโบกมือเรียกโบกมือเรียกช้าง
ตัวไหนมา
เออเออมันออกมาแล้ว พอยัง
แค่ แค่จับงวงค่ะ
อยากจับงวง
อันนี้นะ จับ
เขาไม่มาไม่มีอาหารให้เขา
ฮะ
ไม่มีอาหารให้เขา นู่นเขาเอาเงินไปให้
ไหน
เอาเงินไปให้เขาด้วย นั่น
ถ้าจะถ้าดันถ้าจะ
ไปแล้วนู่นสวัสดีครับแล้ว
ตรงไหน
นู่นตัวแรกสวัสดีครับนู่นเขาจับแล้ว ไปไปดูต่อครับ มาแล้วบ๊ายบายช้างกัน
ไปไหน
ไปครับ ตอนนี้เราจะเข้าสวนกง กงนกเหรอรอด้วยรอด้วยรอด้วย รอด้วยรอด้วย เข้ามาแล้วเจออะไรบ้างเนี่ย เฮ้ยไอ้เค ไอ้เค
ไหน
นู่น ไอ้เคยักษ์
ไหน หา
ไม่เห็นเหรอ นู่น นู่น
อุ้ยจริงดู
<laughs> แล้วนี่ล่ะ
ถ้าใครตกลงไป
แล้วนี่ล่ะตัวอะไรนี่นี่เนี่ยเนี่ย
จะแค่ยักษ์ไง
นี่ไอ้เคยักษ์เนี่ย
จริงด้วย นั่นแหละ
นี่ไอ้เคยักษ์เนี่ยโอ้โหเขานอนอยู่แบบ น่ากลัวไหม
ถ้าแย่ล่ะ
อะไรนะ
ถ้าแย่ไป
ตกก็ดี นี่ไอ้เคยักษ์นี่นี่ฝั่งนี้
เอาไปดิ
อันนี้คือจระเข้น้ำจืด
มา ตัก
เอ้ามีเต่าด้วย
เอา เอาจะแค่ไม่โดนเต่ากัดหรอแม่
<laughs>
ฮะ เป็นเพื่อน
เป็นเพื่อน
เพื่อน งั้นไกจะลองแย่ กินไหมกินไหม
แย่ ไป ฝั่งนี้เป็นตัว สมเสร็จสมเสร็จ
ถ้าการลงไปเลยอ่ะ
อันนี้ตัวสมเสร็จ
ถ้าการลงไปหาตัวสูงเชฟล่ะ
จะไปหาเขาทำไมครับ
เออก็มันใจดีอะครับฝั่งนี้มีฝั่งนี้ไม่มีพ่อ
นู่นสมเสร็จสมเสร็จอุ้ยไปดูใกล้ดีกว่าป่ะ ระวังลื่นระวังลื่นครับ แล้วฝั่งนี้คืออะไรเหมือนกันไอ้เข้กับเต่า เต่ายักษ์
นี่ไง
นี่ตัวอะไรนะสมเสร็จ
ผมเสร็จ
อืม
ผมเสร็จ
อีกตัวหนึ่งนอน
อ่ะแล้วหายละไม้ไม้
อ๋อเขากินใบไม้เหรอ
ใครไปเอาไม้ไม้อะ ไปอยาก
อ๋อเขากินใบไม้
นี่ไงไม้ไม้ เอาไม้มาให้อ่ะ อะไรโอ้ยเอ๊ะ ได้แค่ไปดูกันต่อ
เดี๋ยวรอก่อนรอ ดูก่อนดูใกล้ดูใกล้
ได้จับ ทำไมล่ะ
เออ
นี่คืออะไรอ่ะ
ใบไม้
เนี่ย
สมเสร็จ
มันเสร็จมาได้ไงอ่ะ ฮะ
ก็เป็นบ้านสมเสร็จไง
แล้วนั่น มาอยู่ด้วยกัน
ใช่ ไปไปต่อ
ไปจ้า ลิง
มาได้ไงครับ
ครับ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงรอก่อนรอก่อนฝั่งนี้ฝั่งนี้ อันนี้คือ
ไหน
เม่นใหญ่แผงคอยาว
ก็อยากเห็น
ก็นี่ไง เห็นยัง
ตายแล้วต้องให้
นี่ไงเม่น
ไหนอะ ได้แล้วแม่
นี่เม่นเต็มเลย
นี่ไง แม่เยอะมาก
เต็ม
ก็จะไปหาแม่นะ
เฮ้ยจะไปหาทำไม
เมื่อดีๆ
ค้างคาว
ตั้งขา
นี่เจอเห็นไหม
พี่ค่ะ ตรงนี้ ตั้งขา
ตัวใหญ่มาก
ตั้งขา
เต็มเลย
แล้วตรงนั้นคืออะไร ตรงนี้เนี่ย
นี่เห็นไหมโอ้โหค้างคาวเต็มเลยครับ กวางอยู่กับกวาง
ไหน ไปเลย
เอา ดูดิปีกใหญ่มาก
ไปกันต้องในตัว
อันนี้จะเป็นแกะบาบารี่ อืม แกะบาบารี่แกะบาบารี่
ปลาบารี่
ใช่ มีเข่าโค้งระวังล้มครับ ดูเข่าเขาดิ
ตัวให้ ฮะ
ดูเข่าเขาดิโค้งมาก
ถ้าเราลงไป
โค้งงอ เฮ้ย เข้าไปแล้วมีอะไรเอ่ยตัวกินมดยักษ์
กินก็จะ
ตัวกินมดยักษ์
ตัวกินมดยักษ์นั่นไง
อยู่ไหนไม่รู้ ไหน
น่ะ
นู่นข้างในนู่นเนาะ
แต่
ไปเดินไปเดินไป แล้วนี่อะไรตัวอะไรนี่
ไหน
<laughs> จะขึ้นรถเขานี่ ไป
ก็ลิง
ค่อยๆเดินครับ ไปเลยเดินไปเลยเดินไปเลย
เอามีคุณตามมาด้วยช้าง
นู่นนู่นตัว ไปเดินไป
เราต้องมาไปกับดูนะนะ
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อดูตัวกินมดยักษ์ก่อน
ไหนพี่ดูมาจากก็รัก
โอ้โหชะมด
ก็อยากเห็น โห
เจอยัง
เจอแล้วที่กระจกใช่ไหม
อืม ปากยาวมาก
ยาวมาก เอาอะไร
อะไร
ขี้นก
ขี้นก โอ้โห
ขี้นกมาจากไหนอะ
ไหน
ขี้นก
ไป นี่ตัวอะไร
นี่
ลิง ตัวเล็กนี่นะ
ใช่
ตัวเล็กๆนี่นะ
ใช่
อ๋อไป
ชื่อว่าอะไร
นี่ อะไรแพนด้าแดง นี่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 แพนด้าแดง หมีนะ
ตัวนี้มีอะไรไหม
ใช่เหรอ
ใช่
แพนด้าแดง เหมือนในการ์ตูนเลย
ใช่ พ่อเคยดูไหม ไปกัน
ดูดูดูก่อนแป๊บนึง
ไม่ต้อง
แพนด้าแดง
มาตรงนี้ก่อน
เขามีบ้านเขาด้วยโอเคต่อไป เฮ้ยลิงตีกัน
อะไรอะ ไหน
นี่นี่
ไหน
ลิงคาปูชิน นี่
ลิงคาปูชิน
อือหืออือหือ เรียกลิงดิไหนเรียกลิงดิ
ลิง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 ก็ลิงกันนะลิง
มันมาแล้วมันมาแล้วนี่นี่ ดูครับ
ไปกันต่อ
ไปต่อ ระวังลื่นครับ เล็กคูณ นี่ไงนู่นนู่นนู่นนอนอยู่เล็กคูณ
คุณเหรอ
ตัวเล็กคูณอะ
ตัวแรกคุณ
ข้างล่างด้วยตัวหนึ่ง
ตรงนี้ต้อง นี่ว่า
แล้วอันนี้อะไร นี่นี่ชื่อมัน
ไหน
รักลีเมอร์ เอาแล้วตัวตัวนู่นมาทำไมตัวล่างสุด
ฮะ เออ
ตัวกินมดอ่ะ
เออไม่รู้
มันมาด้วยไป
อ๋อ
ไปต่อเลยครับ
ต้นมันอะ
เฮ้ยฉลาม
ฉลาม ไหน ฉลาม ฉลาม
ตกนะตกนะนายไม่เอาไม่เอา
ไม่ละ
มามา ดูเต่าเต่าอะไรนี่มาได้ฝั่งนี้เต่าจมูกยักษ์
ไหน
เต่าจมูกยักษ์นี่ฝั่งนี้
ไหน
โอ้ยเคก็อีก
เอ็มอีก จอกแค่มา
มีเคด้วย
ได้เลย
ไปฝั่งโน้น ดูฮิปโปก่อนปะ
เออ
นี่ ฮิปโปแคะ
เสียงอะไรนะ น่ามันเสียงอะไร
เฮ้ยอันนี้มันตัวนาค
น่ะ
ตัวนาคเขาเรียกตัวนาค
ตัวอะไรฮิปโปอ่ะ โปไปไหน
น่าจะอยู่ข้างล่างนะฮิปโป
แต่ฮิปโป
เดี๋ยวรอก่อน
ก่อน
นี่อะไรข้างล่าง อ๋อ
อะไรอ่ะ ฮะ
ก็มันเป็นบ้านของนาคตัวนาคเมื่อกี้ไงที่เราดูอยู่ข้างบนนะ ไปนี่นี่มาแล้วฮิปโปฮิปโปฮิปโป นี่ไงฮิปโป
โอ้ จับไหนนะ
ไปดูฮิปโปไปดูใช่ปะ เขากินอะไรดูดิโอ้โห ตัวเป็นๆเลยครับ
แบนเลย
เขากำลังกินอะไรเนี่ย
กิน ห้ามจับ
ไหนอะ
จับใช่ไหม
จับได้
อ๋อเอามาเป็นกระจก
ฉลามก็มา
ไหนอะ
มันมาแล้วมันมาแล้วนู่นๆมันมาแล้วไปใกล้ด้วยไปใกล้ด้วย
ไปทางตรงนั้น
เดี๋ยวดูก่อนฮิปโปแคระ แล้วดู ฉลามฉลามฉลามจับฉลามจับฉลาม
ไปแก้ตัวนั้น ไปทำกันทำกัน
มาครับต่อไปเป็นอะไรเอ่ย
นี่อะไร เนี่ย
จระเข้ไง
ต่อ
นู่น
จะ
จระเข้อยู่ข้างบนตรงนี้เป็น
เป็นอะไรอ่ะ
จระเข้ไม่มาจระเข้อยู่ข้างบน
ไหนอ่ะ
นู่น
น่ะนู่นเหรอ
อยู่บนบกนู่น
ไหนอ่ะ
ไป
ก็อยากเห็นอยากแค่บนบก ไหนอ่ะ
นู่น นู่นจระเข้เห็นยัง
โอ้
<laughs> อันนี้ในน้ำอันนั้นอยู่บนบกไงจระเข้
เอ๊ะ เอ๊ะ
ไปไปต่อ
ให้อยู่บนบกอะ
หมดแล้ว
แมวน้ำ
แมวน้ำ
มันปีนดู
แมวน้ำ นู่นสองตัว
แมวน้ำมันจะกัดไหม
มีอยู่สองตัวนู่น
มันจะกัดได้ไงใช่ไหม มันไม่มีฟันหรอ
นี่
ทำไมอ่ะ
มีอยู่สองตัวเขาไม่ได้ไปไหน ไปไปต่อแล้วไป
ไปไหน
หมดแล้วไปลง
แล้วนี่อะไรอ่ะ
ที่เราดูกันเมื่อกี้ไง ฮิปโปแคะฮิปโปแคะเห็นไหม
โอเค